หมอเหมี่ยวคะ คุณแม่อยากให้ลูกเป็นหัวแถวค่ะ ต้องทำยังไงดีคะ
หัวแถวคือยืนอยู่หน้าเพื่อนเป็นหัวหน้าห้อง หรือว่าเป็นหัวแถวแบบไหนคะ ถ้าเป็นหัวแถวแบบเป็นผู้นำตัวเองนะคะ มีอยู่ 3 ข้อค่ะคุณแม่เซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ 1 คือต้องล้มและลุกเป็นนะคะ กล้าค่ะ กล้าที่จะล้มและลุก กล้าที่จะกล้าทำสิ่งใหม่ ๆ ค่ะ กล้าที่จะออกนอกกรอบ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา 2 ค่ะ ขยันอดทนค่ะ ถ้าลูกเราสามารถที่จะขยันอดทน และสามารถทำงานต่อเนื่องสม่ำเสมอได้ซ้ำไปซ้ำมาได้ค่ะ ลูกเราจะประสบความสำเร็จค่ะ ข้อที่ 3สำคัญมากๆเลยค่ะ การที่มี empathy หรือเห็นอกเห็นใจคนอื่น ลูกเราจะสามารถมี connection มีเพื่อน และสามารถขยายกิจการและทำงานได้กว้างขวางค่ะ เพราะฉะนั้นมี 3 ข้อนี้นะคะ 1 ค่ะ ล้มและลุกให้เป็น กล้าที่จะทำนอกกรอบ 2 ค่ะ ขยันอดทนค่ะ 3 ค่ะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะ แค่นี้ลูกเราก็เป็นหัวแถวได้แล้วค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์กด save กดติดตาม กดแชร์กันไว้นะคะ